รีวิวรถหนึ่งนาทีวันนี้เสนอ รถตู้ Toyota Commuter สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ รถตู้ทำมาหากิน ขับไปก็ได้เงิน ผ่อนสบายๆนะครับ ราคาไม่แพง คันนี้เป็นรถป้ายฟ้ามาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับผมไม่ใช่รถป้ายเหลืองแล้วมาถอดป้ายนะครับ สวยงามครับผม รถเดิมๆ จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับไม่ติดเครดิตนี่ยังไงก็ผ่านครับ ภายในเดิมนะครับผม ไม่ได้แต่งอะไรมา รับส่งนักเรียนรับส่งพนักงานคุ้มค่ามากครับ รถเดิมๆ ไม่ได้แต่งซิ่งก็ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เน้นราคาถูกไว้ก่อน สามารถ ทำเงินมาผ่อนได้เลยสบายๆคันนี้ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ